โปรแกรมจิต มหัศจรรย์คำขอบคุณ วันที่สอง โปรแกรมจิตนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด วัน ซึ่งเป็นกระบวนการการขอบคุณอย่างต่อเนื่อง โปรแกรมจิตนี้จะทำให้คุณคิดย้อนไปถึงสิ่งดีๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ และมองหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณสามารถสำนึกรู้คุณมันได้ จากนั้นให้กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณให้กับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกสรรพสิ่งที่ฉันได้รับมาในวันนี้ ขอบคุณจักรวาลที่ดูแลฉันเสมอมา ในวันนี้ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส มีอารมณ์ที่สมดุล วันนี้ฉันตื่นมาด้วยสุขภาพที่ดี แข็งแรงที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ มีเซลล์ผิวที่อ่อนเยาว์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่นั่งสมาธิทุกเช้า Affirmation ทุกเช้า รับผิดชอบในวินัยของคนสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับประทานอาหารที่อร่อย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนในครอบครัวที่สนับสนุนฉัน ทั้งความสัมพันธ์ การเงิน และการงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ในวันนี้ ทำให้ฉันดูดี มีเสน่ห์ และมั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณยาสีฟัน แปรงสีฟัน โฟมล้างหน้า และครีมอาบน้ำ ที่ชำระร่างกายของฉันให้สะอาด ฉันดูดีและมั่นใจทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ้านของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีอาณาจักรเงินล้าน ที่ทำให้ฉันมีความสุขและปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้พันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนฉันเสมอมาและตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคำขอบคุณและคำอวยพรจากลูกค้า มันคือกำลังใจที่สำคัญของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานของฉัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันให้ราบรื่นในการทำงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตและกระแสไฟฟ้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวิตามินอาหารเสริมของฉัน ทำให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่ทำงานอย่างไหลลื่น ราบรื่นในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัยอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวที่แข็งแรง มั่นใจและทรงพลังที่สุด ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นคนสำคัญของทุกคน ขอบคุณเสน่ห์ ความดูดีและความมั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สที่ฉันได้เรียน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความรู้ในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาง่ายดายในวันนี้ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เจริญรุ่งเรืองขาขึ้นในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณในความเป็นผู้นำของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดและลงมือทำ รับผิดชอบ มีวินัยในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักรอบตัวในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนรักที่รักฉันอย่างซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องที่รักฉัน สนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกช่องทางทำมาหากินของฉัน ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ฉันมีรายได้พันล้านในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคลิปวิดีโอทุกไลฟ์สดที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตไปกับมัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความรู้ ความสามารถ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง รวมถึงจักรวาล ที่เกื้อกูลฉันทุกวิถีทาง จักรวาลเกื้อกูลฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณสำหรับเสียงเรียกในวันนี้ ที่บอกว่าฉันเป็นใคร ฉันเก่งมากแค่ไหน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในวันนี้ และได้รับในวันนี้ จักรวาลเกื้อกูลฉัน สนับสนุนฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความโชคดีและโอกาสที่เกิดขึ้นในวันนี้และได้รับมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสามารถในการทำมาหากิน สร้างรายได้ ขอบคุณความสามารถในการพูด ขอบคุณความสามารถในการขาย ขอบคุณความสามารถในการบริหารจัดการเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกทีมและเจ้านายที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสติปัญญาอันเป็นที่รักและเป็นอัจฉริยะในตัวฉัน ฉันมีไหวพริบที่ชาญฉลาดในวันนี้ ฉันทำทุกอย่างได้สุดยอดมากในวันนี้ ฉันขอชื่นชมตัวเอง ฉันเป็นคนเก่งสุดๆ ฉันสมควรแล้วที่จะเป็นคนเก่ง ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่ง ฉันดีพอจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกสรรพสิ่งที่ฉันได้รับมาในวันนี้ ขอบคุณจักรวาลที่ดูแลฉันเสมอมา ในวันนี้ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส มีอารมณ์ที่สมดุล วันนี้ฉันตื่นมาด้วยสุขภาพที่ดี แข็งแรงที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ มีเซลล์ผิวที่อ่อนเยาว์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่นั่งสมาธิทุกเช้า Affirmation ทุกเช้า รับผิดชอบในวินัยของคนสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับประทานอาหารที่อร่อย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนในครอบครัวที่สนับสนุนฉัน ทั้งความสัมพันธ์ การเงิน และการงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ในวันนี้ ทำให้ฉันดูดี มีเสน่ห์และมั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณยาสีฟัน แปรงสีฟัน โฟมล้างหน้า และครีมอาบน้ำ ที่ชำระร่างกายของฉันให้สะอาด ฉันดูดีและมั่นใจทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ้านของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มีอาณาจักรเงินล้าน ที่ทำให้ฉันมีความสุขและปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจอาชีพการงานของฉัน ที่ทำให้ฉันมีรายได้พันล้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนฉันเสมอมา และตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคำขอบคุณและคำอวยพรจากลูกค้า มันคือกำลังใจที่สำคัญของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานของฉัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันให้ราบรื่นในการทำงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตและกระแสไฟฟ้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณวิตามินอาหารเสริมของฉัน ทำให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่ทำงานอย่างไหลลื่น ราบรื่นในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ปลอดภัยอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการเคลื่อนไหวที่แข็งแรง มั่นใจและทรงพลังที่สุด ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นคนสำคัญของทุกคน ขอบคุณเสน่ห์ ความดูดีและความมั่นใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สที่ฉันได้เรียน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความรู้ในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาง่ายดายในวันนี้ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เจริญรุ่งเรืองขาขึ้นในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณในความเป็นผู้นำของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดและลงมือทำ รับผิดชอบ มีวินัยในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักรอบตัวในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนรักที่รักฉันอย่างซื่อสัตย์และเอาใจใส่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องที่รักฉัน สนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกช่องทางทำมาหากินของฉัน ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ฉันมีรายได้พันล้านในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคลิปวิดีโอทุกไลฟ์สดที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตไปกับมัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความรู้ ความสามารถ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง รวมถึงจักรวาล ที่เกื้อกูลฉันทุกวิถีทาง จักรวาลเกื้อกูลฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณสำหรับเสียงเพรียกในวันนี้ ที่บอกว่าฉันเป็นใคร ฉันเก่งมากแค่ไหน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในวันนี้ และได้รับในวันนี้ จักรวาลเกื้อกูลฉัน สนับสนุนฉัน ทุกเรื่อง ทุกวิถีทางจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความโชคดีและโอกาสที่เกิดขึ้นในวันนี้และได้รับมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสามารถในการทำมาหากิน สร้างรายได้ ขอบคุณความสามารถในการพูด ขอบคุณความสามารถในการขาย ขอบคุณความสามารถในการบริหารจัดการเงิน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกทีมและเจ้านายที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสติปัญญาอันเป็นที่รักและเป็นอัจฉริยะในตัวฉัน ฉันมีไหวพริบที่ชาญฉลาดในวันนี้ ฉันทำทุกอย่างได้สุดยอดมากในวันนี้ ฉันขอชื่นชมตัวเอง ฉันเป็นคนเก่งสุดๆ ฉันสมควรแล้วที่จะเป็นคนเก่ง ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ฉันดีพอและคู่ควรกับทุกสิ่ง ฉันดีพอจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ